แม่สายจัดโครงการ หมู่บ้านเข้มแข็งคู่ขนานตามแนวชายแดน โดยนำศาสตร์พระราชาปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเป็นหัวข้อหลัก วันที่ 14 สิงหาคม พ.ศ. 2563 เจ้าหน้าที่ทหารกองกำลังผาเมือง ร้อยม.3 ชกม.2 นายราเมศ นันทเกต ปลัดป้องกัน หน่วยงานส่วนราชการ กำนันผู้ใหญ่บ้าน องค์การปกครองส่วนท้องถิ่น เกาะช้าง และชาวบ้านตำบลเกาะช้าง เข้าร่วมกิจกรรมตามโครงการหมู่บ้านเข้มแข็งคู่ขนานตามแนวชายแดน ณ บ้านปางห้าหมู่ 1 ตำบลเกาะช้าง อำเภอแม่สาย ซึ่งโครงการนี้ได้นำศาสตร์ของพระราชาปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เป็นหัวข้อหลักมาส่งเสริมอาชีพให้กับชาวบ้าน มีการสอนการเพาะเห็ดฟาง และการส่งเสริมอาชีพให้กับชาวบ้าน เพื่อเป็นการลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัว สิงห์พยองแดนเหนือ ทีมข่าวแม่สายนิวออนไลน์รายงาน สายฝนลุ่มแม่น้ำสายเป็นผู้ประกาศข่าว